รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ตำรวจโดยบริษัปะะทปตทจำกัดมหาชนน้ำดื่มตราสิงกลุ่มบริษัทแหลมทองสหากกา์รตรงนี้ล่มเย็นดีจังเลยนะน้องเล็กว่าแต่ทำไมคุณลุงยังไม่มาสัทีน่งนั่นสิพี่กุ๊กกิ๊ก ได้ยินว่าหิวน้ำเหรอลุงเนี่ยไปเจอเรือตรงน้นขายน้ำเลยซื้อมาฝากเราสองคนนะอ้าวขอบคุณค่ะ,ะที่เมืองโบราณเนี่ยทำให้เราได้บรรยากาศย้อนอยุคจริงๆเลยนะคะทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนริมน้ำได้เห็นสภาพบ้านเรือนและตลาดน้ำํำทาไมเขาต้องสร้างบ้านอยู่ริมน้ําด้วยล่ะคะก็พื้นที่ภาคกลางเนี่ยส่วนมากจะเป็นพื้นที่ราบรุ่แล้วก็เลย ต้องอาศัยแม่น้ำอาศัยคลองทั้งทางเดินทางไปมาหาสู่กันแล้วก็เพื่อทำการเกษตรด้วยละ่ะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วคูคลองในสมัยก่อนเปรียบเสมือนถนนถนนหนทางในสมัยนี้ใช่ไหมคะแล้วเรือก็เหมือนกับรถในสมัยนี้ใช่ไหมคะถูกต้องเพราะในสมัยก่อนเนี่ยเรือก็เป็นยานพาหนะที่สาคัญสาหรับคนไทยเด็กตัวเล็กๆอย่างหนูเล็กเนี่ยต้องเริ่มหัดพายเรือแล้วก็เริ่มพายเป็นแล่วละ่ะ เล็กกับคุณแม่เคยไปเที่ยวที่สัต,ตหีบเห็นเรือรบที่เป็นเหล็กก็ลอยน้ําได้เหมือนกันนะคะโอ oh. อืมจริงเหรัคะเหล็กมีความหนาแน่นมากกว่าน้ําแต่ทําไมเหล็กถึงลอยน้ําได้คะเออคําถามนี้คําถามดีว่าเหล็กทําไมถึงลอยน้ําได้อา้าวลุงจะอธิบายให้ฟังนะสังเกตดูนะรูปร่างลักษณะเรือก็คล้ายๆกับขันน้ําอันนี้ใช่ไหมเมื่อเราเอาเหล็กเนี่ยมาแผ่เป็นแผ่นบางๆแล้วก็โค้งเป็นรูปเรือเนี่ยนะ ข้างในก็จะเว้าใช่ไหมแล้วก็มีช่องว่างที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อให้เรือมีพื้นที่ในการสัมผัสผิวน้ำมากขึ้นก็จะช่วยลดแรงที่จะไปกระทำต่อผิวน้ำหรือเรียกง่ายๆว่าไปช่วยกระจายน้ำหนักของเรือขณะเดียวกันน้ำก็จะมีแรงผลักหรือแรงพยุงตัวที่ต้านกับแรงดึงดูดของโลกการเพิ่มพื้นที่สัมผัสกับน้ำทำให้แรงผลักมีมากขึ้น จนเอาชนะแรงดึงดูดของโลกได้ทีน,นี้อากาศเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการมันจะลอยจากน้ําเสมอเคยเห็นฟองอากาศที่อยู่ใต้ใต้น้ำมั้ยมันก็จะลอยขึ้นเพราะฉะนั้นอากาศที่อยู่ในบริเวณก้นเรือเนี่ยมันก็จะมีลักษณะดึงพยายามจะดึงให้เหนือน้ําขึ้นมามันก็เลยไม่จมน้ําด้วยไงหมายความว่า <c oughs> เหล็กที่มีความหนาแน่นเท่ากันลักษณะเป็นแท่งเป็นก้อนจะจมถ้ามีลักษณะเป็นแผ่นโค้งก็จะลอยใช่ไหมคะถูกต้องแล้วล่ะ ลุงมีการทดลองสนุกสๆมาให้ลองเล่นกันดูนะถ้าดินน้ำมันที่เป็นก้อนนี้ปล่อยลงไปในน้ำมันจะจมหรือมันจะลอยแล้วถ้าทำเป็นเรือมันจะจมหรือมันจะลอยลุงคะดินน้ำมันลอยน้ำได้จริงด้วยค่ะแล้วคุลุงมีการทดลองที่สนุกๆแบบนี้อีกไหมคะโอ้มีอีกเยอะเลยถ้าอยากจะทดลองลองดูซิว่าเข็มหมุดเนี่ยถ้าเอาไปลอยน้ำ มันจะลอยหรือมันจะจมเอาไปทดลองแล้วมาบอกด้วยว่ามันจมหรือมันลอยหนูว่ามันจะลอยอ่ะหนูว่าจมหรือมันลอยก็ว่ามันจะลอยนะไปลองดูก็แล้วกันแล้วผลมาบอกด้วยก็แล้วกันนะร่วมสนับสนุนของรางวัลโดยสำนักพิมพ์อมรินคอมมิก สร้างนักสำรวจโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนน้ำดื่มตราสิงกลุ่มบริษัทแหลมทองสหาการ